สวัสดีครับอ่าวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับสาระน่ารู้ทีวีเช่นเคยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาเปลี่ยนหน้าโปรไฟล์ใน YouTube ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะครับอ่ะวิธีเปลี่ยนนะครับให้เราเข้าไปที่ตรงนี้นี่กดเข้าไปครับ กดที่ช่องของคุณอ่าตรงนี้เราจะเปลี่ยนช่องเออเราจะเปลี่ยนหน้าโปรไฟล์นะครับ วิธีเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันพร้อมๆกันนะครับอ่าก็คือมันจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็กดไปที่หน้าโปรไฟล์ครับ จากนั้นกดที่เลือกรูปภาพนะครับผมอ่ะตรงนี้เราจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเอ่อหน้าโปรไฟล์นะครับ เราจะทำหน้าปกหรือหน้าโปรไฟล์นะครับ เราสามารถเออใช้ตรงนี้เอานิ้วขยายได้ตรงนี้นะครับ อันนี้กดที่บันทึกครับอ่าแล้วมาดูการเปลี่ยนหน้าปกนะครับ การเปลี่ยนหน้าปกเนี้ยนะครับอ่าหน้าปกเนาะอันนี้ผมจะไม่พูดถึงหน้าปกเนี้ยครับ คือเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ผมเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับอ่าโดยที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนหน้าโปรไฟล์ให้ YouTube ให้มันดูสวยงามนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับอ่าโอเคก็ทำได้แค่นี้ครับ โอเคก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ